แล้วก็ผมก็ขอสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องและทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้กลับพบกันในช่อง Bas Channel B กันอีกเช่นเคยแล้วนะครับ ในนี้นะเราก็มาอยู่กันในรายการ เดอะเอาชีวิตรอดนะ EP ที่ 2 กันอีกเช่นเคยแล้วนะครับผม ใน EP นี้ฮะเราก็ได้ออกเดินทางกันมาแสนไกลจาก part ที่แล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็ได้อยู่ตรงหลังภูเขาแห่งนี้ ซึ่ง น่าจะใหญ่น่าดูเลยเนาะถ้าจะดูจากสถานที่แล้วก็ ดูจากสิ่งที่เรามาอยู่ตรงนี้ ซึ่งทำไมผมเลือกที่นี่ เพราะว่ามันอยู่ใกล้แม่น้ำอีกอย่างไม่มีต้นไม้ด้วย ผมชอบตรงนี้แหละนะฮะ อีกอย่างเราหาบ้านไม่เจอเลย เพราะฉะนั้นเราก็เลยที่นี่แทน เพราะฉะนั้นในตอนนี้นะฮะทุกคนที่เห็นตรงนี้คือผมกำลังสร้างบ้านนะครับ ตอนนี้เราก็จะมีบ้านเป็นของตัวเองครั้งแรกแล้วครับ หลังจากที่หลายๆ part ที่ผ่านมาไม่ผ่านมาไม่เคยมีบ้านเลยสักหลังนะครับ แต่ตอนนี้เดี๋ยวเราจะทำกล่องก่อนนะครับ ซึ่ง เราจะมีกล่องให้ทำไหมมีนะจ๊ะ จะว่าไป นี่ไง นี่แหละ เดี๋ยวเราจะทำกล่องก่อนนะครับ เพื่อจะให้มันได้เก็บของมากขึ้นนะครับ คือจาก part ที่แล้วนั้นที่เราแบบออกเดินทางหานั่นหานี่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ซึ่งก็หาได้จนครบ เอ้าทำไมกูทำกล่องเนี่ย อ๋อ มีกล่องที่มันได้ตั้งแต่กำเนิดแล้วดีกว่า เนาะ ลืม โอเค เดี๋ยวเราจะเก็บของก่อนนะครับ ซึ่งของทั้งหมดที่ได้มานี้ก็จะเป็นของที่ได้จากการสุ่มทั้งนั้นเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นนั่นนี่นู่นเลยนะฮะ นะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะเอาพวกอันนี้ออกก่อน ลืมเลยว่าต้องใช้นะฮะ แต่จะว่าไปมา ยับมืด โอเค เดี๋ยวเราจะต้องนอนก่อน เพื่อไม่ให้มันมีอะไรเกิดไม่ชอบมาพากลมากกว่านี้นะครับ ขอนอนก่อนแล้วกันเนาะ เอ้า นอนไม่ได้ เอ้ยพระอาทิตย์ตกเร็วๆสิเฮ้ย ตกเร็วๆดิ โอ้ มันขึ้นใบซิดใบไหนนี่มันนอนไม่ได้นะเนี่ย เอานอนได้ยัง ไป เช้าแล้วเว้ย โคตรสดใสเลย ขอบคุณที่พระอาทิตย์ขึ้นเนาะ โอเค เดี๋ยวเราเก็บของต่อ <laughs> นะครับผม ฮะ เก็บอันนี้ อันนี้ อันนี้ แล้วก็เก็บดินไป อันนี้ดินก็แทบจะไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้ว ไม้ด้วยเนาะ เก็บไป โอเค เราจะออกไปตามหาหินกันต่อ ซึ่งจะต้องเอาหินมาต่อตรงนี้ให้มันครบ โดยตรงนั้นคือจุดที่เราจะไปนะครับ ไปกันเลยดีกว่าเนาะ เพราะว่าตอนนี้ผมจะขอเลิกอัดคลิปแค่4นาทีแล้วกันนะครับ ซึ่งถ้าอัดมากกว่านี้เครื่องผมแม่งน็อกแล้ว อาจจะเกิดปัญหาอะไรมากกว่านี้ที่อาจจะตามมาแบบไม่คาดคิดเลยก็ได้ซ้ำไปนะครับ ผมจะขออัดประมาณแค่4นาทีพอ นะครับผมแล้วคลิปนี้ก็จะจบไวๆนะฮะ แต่ไม่จบไวหรอกก็คือ ผมก็จะพยายามพูดให้ได้มากที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้แล้วกันนะครับ โอเค ตอนนี้เรามาถึงนี้แล้ว เดี๋ยวเราจะต้องทำการขุดหินอันนี้ก่อนนะฮะ โอเค อย่างไวอย่างไวอย่างไว เราขุดหินให้เยอะที่สุดเลย ตรงนี้มันเป็นดินแดนของภูเขาเนาะ มันอาจจะมีพวกแร่ถ่านหินเนี่ย ซึ่งอาจจะเยอะด้วยนะที่เนี่ย จะว่าไปนะครับ ปึ๊บ ปั๊บ โอเค แค่นี้พอ นะฮะ จึ๊บ <coughs> ต้องขอบอกแล้วครับว่าต้องขอบคุณสำหรับ 400 Subscriber นะครับ ที่ได้กันมา คือความพยายามผมก็ไม่มีที่สิ้นสุดเนาะ ก็ต้องพยายามกันต่อไป แต่ตอนนี้ผมเจอถ่านหินเว้ย ต้องเก็บไปก่อน ต้องถือว่าเป็นทรัพยากรที่ล้ำค่าที่สุดเลยตอนนี้นะฮะ ถ้าไม่มีถ่านหินก็ไม่มีช็อตนะฮะ เราก็ต้องขี้เกียจใช้ไม้เอาไม้ไปเผามันจะเสียเวลานะฮะ เราต้องเอาทอสตามภูเขานี่แหละ ซึ่งก็มีเยอะนะ จะว่าไป แต่ก็จะว่าไปเราจะขึ้นยังไงก่อน โอเค ปึ๊บ อ่ะ โอเค คลิปนี้มันอาจจะสั้นนิดนึงนะครับ ซึ่ง ที่ต้องให้สั้นเพราะว่าผมต้องตัดต่อคลิปแล้วก็พอดีเครื่องผมมันไม่สามารถรองรับพื้นที่ได้มากกว่านี้แล้ว เพราะฉะนั้นก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม ซึ่งอาจจะสั้นมากๆ อาจจะเป็นที่น่ารำคาญสำหรับใครบางคน แต่ผมก็ทำสุดความสามารถแล้วนะ จะไม่ให้เกิดขึ้นอย่างเงี้ย มันทำไม่ได้แล้ว นอกจากที่ผมจะต้อง ยอมรับในสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ โอ้ yeah.